สวัสดีครับพี่น้องครับอรุณสวัสดิ์ครับพบกับเช้าอีกวันกับตั๋น อรรถพลครับพี่น้องครับ เก่าคือเดิมครับย่ำเช้าๆไปสี่ก็ต้องมาพอกัน พอเต้ยลาครับพี่น้องครับ พร้อมแล้ว เฮ็ดเฮ็ด เตรียมเตยล่างครับพี่น้องครับ
เลยล่าสุดเกียรติ
อะไรครับ
จากบ้านมองหัน
เป็นยังหอดตัวเนาะ
ลาลัง
โอ้ มันเป็นตาหนาย มาเฮาเตรียมตัวเตยล่า มื่อนี้เดินทางไปครับอำเภออุทัยครับจังหวัดนคร พระนครศรีอยุธยา ครับพี่น้องครับ อบอุ่นครับพี่น้องครับสำหรับเมื่อคืนนะครับสำหรับพ่อพี่น้องสูงเนิน นะครับบ้านโนนกลางเนาะ ขอบคุณกำลัง รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีกันแล้วกันครับ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อครับเดินทางไกลครับวันนี้ครับเขากรุงตัวนึง แว่นตาอยู่ใส <laughs> แว่นตาลาดี โอ้ แม่หญิงชุดดำเหรอ หลุดลงบ่ หรือ
สวัสดีพี่น้องปองไป
หลุดซิปครับพี่น้อง โอ้พี่วัดต้องไปขยายแล้วนี่
อ๋อ
คือหัวจะตัดมากก็จะขยายไป
ก็ แน่นแฮะ
งานพันลัด ก็ไปได้แล้ว
เป็นแหนม
ไม่คือชุดที่ตัดมานี่คือใส่ได้ฤดูกาลละครั้งใช่ไหม
โดยโดย
มาพี่น้องปะเตยล่ากันเราลงมาบอกกันครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้ว คลิปแรกของวันก็คือเช้าอีกวันของตั๋น อรรถพลนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเก็บของเดินทางกันต่อครับ อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวยและสดใสมาก
โอ้พี่บอม พี่แต่งตัวเหมือนไม้พี่ลมพรมากเลย
เนี่ยพี่อะขายน้ำปลาร้านะ
โอ้ทำหน้าสดใส
ยือบ่
หยือพี่ก็หยือ
ยือจังไหนตัวแป้ง
อือตบตบกันโต๊ะตบประตัวแล้ว โอ้บอส
ให้ลูกให้ลูกเงี้ยจะทุกมือแน่
ลูกวิ่งจากอาทิตย์
แต่ทุกมือโพสเป็นเดือนแล้ว บานเพิ่มนี้นะบานเต็มลงมาพอดเพียง
แล้วทำไมไม่ขึ้นเต้ยล่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้
น้องเจ็บท้อง
ทำไม ทำไมปวดท้องมันสนุกแล้วปวดท้อง
เจ็บท้องประจำเดือนน่ะมันมาวันแรกมันเจ็บ
ฮะ ก็รู้อยู่
รู้อยู่แล้วถามน้องทำไมอ่ะ
เอ้าเขาก็ถามเอ้าเวลาพี่มาถามก็จะว่าพี่
อ่ะเออเดี๋ยวขวดมันลอยมา อีกนิดเดียวขวดลอยน่ะ
เออ
ทำไมไม่มีคนแกล้งหรอ
แกล้งก็ได้ดิ
ไม่มีคนให้แกล้งอย่าตีแต่น้องอีกแล้ว
นั่น หยอกน้องสิครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คุย เอา มันธรรมดานะครับพี่น้อง อาชีพหลักนี่ แดนเซอร์ อาชีพเสริมนี่ผู้ใหญ่บ้าน คุย เป็นได้คู่เอแต่ใส่สูตรขึ้นเปิดงานแต่งานหนึ่งเนาะเขาเจ้าไปตัดเสื้อถือให้ เดี๋ยวพี่น้องขอกระดาษเก็บของกันได้คู่เอจมผมว่าเก็บของหมดแล้วพ่อเตือ เมื่อใดเมื่อใดมากก็มีแต่ เก็บของหมดแล้ว มาเบิ่งคู่เอถอดหัวนะครับพี่น้องครับไม่วิธีการถอดหัว ครับ
ไม่กระสือ
<laughs> ถอดยังสั่นเอา เขาเอิ้นนี่ยังสั่น <laughs> นั่นแล้วคู่ก็เงียบคู่ก็บ่ปาก <laughs> ถอดหัวแต่นั่น นี่ขนาดยังเว้นได้ดิ นี่ครับพี่น้องครับเช้านี้เช้าอีกวันกับตั๋น อรรถพลครับรายการบกบ่ไม่บันไดแต่หัวจะตั้งซื้อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอหยัดเก็บของกันค่อยมาพอกันเนาะ เรียบร้อยครับพี่น้องแปลงร่างแล้ว แต่ยังไม่ได้เช็ดหน้า เอาของไปเก็บเอาแคนไปเก็บก่อน แล้วมาถ่ายบรรยากาศครับ โอ้ เช้าอีกวันกับตั๋น อรรถพลครับสำหรับคลิปแรกของวัน วันจบไป สิบเก้าคลิปพี่น้องเอ้ยสถิติใหม่ เคยถ่าย YouTube มาไม่เคยเฮ็ดปานนี้
อันนี้บ่แล้วนี่เนี่ยนี่งาม เออฮะไอ้มา เออ ปรับขึ้น ก็นี่แหละอยู่นี่
บ่อันปั๊บจังได๋ก็คือเก่าน่ะมัน
แล้วแหละ
สีผิวเขาเป็น
บ่เอาบ่อ๋อมันเป็นน้ำจีบผิวบ่เพราะว่าเป็นน้ำของข่อย
ลงผิวเลยเด้นี่
ที่ลองงอบ่
โอ้อันนี้ไปนอน
ใส่บ่หามงอบ่กันน่ะ
นอนเกือกนอนเกือกปูนครับ
นอนเปียกปูน
แมน
มองเขาจะก่อสร้างกัน
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
ใส่เกียร์ถอยเถอะว่า เจ้าจะมาเดินหนาจะไหนด้วยนี่
เอาอยากงัดไง
โอ้ ย
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนิสกอนครับ
อยากงัดฟอร์ด ฟอร์ดอยากงัดไงอยากงัด
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อยากงัดเนาะ ว่าหนาไม่ก็หนาเก่าอันใดแข็งกว่ากัน
พอที่ถึงกับตกใจเกิดอะไรขึ้นว้าว
ตกใจตัวเราใส่เกียร์เดินหน้าใส่กันเนาะมันก็ตกใจตัวเนาะ
เอา
เออเห็นบ่ล่ะ
เราอยากวัดหนาเก่าก็หนาไม่ได้แข็งกว่ากันนะ
โอ้ยอย่าวัดขอ อธิวัดวัดกับแบบ ประตูโค้งซะ
เอาฟอร์ดก็ฟอร์ดเนาะ
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม
จะเข้าไปท่านในหอด
อย่าลืมติดตาม
ท่านหอดแล้วแจ้งให้แน่
ผม ผมสิทายพี่วัดเสมอจนกว่าผมสิได้แว่นตาผมคืนครับพี่น้องครับ
ตั้งไทยให้เด้อ ตั้งไทยเด้อ อุ้ยฉันเอาวิดีโอธรรมดา มันงวมตั้งไทยเด้อตั้งไทยเด้อ
มัน เหี้ย
มันงวม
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 ผมสิทายพี่วัดเสมอครับจนกว่าผมสิได้แว่นคืน
เอออีหลี สงสัยจะได้ซื้อมาไปถ่ายแล้วล่ะ
ปาดไหม
ไม่มันเห็นอยู่ เอ้ไอเห็นแน่
ถ้าตรงนี้เนี่ย
เข้าไหม
มันเป็น
กันเขานี่ว่าเป็นซานตาคลอส
ขึ้นให้มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยปรับขึ้นแค่แค่ปรับขึ้นเฉยๆ
ฤดูกาลหน้า พี่พี่วัดตัดชุด ชุดเพชรธีมซานตาคลอสให้ดูเลย
ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ปรับขึ้นตัวนี้ให้มันเป็น
บ่บ่เห็นก่อนนะเปล่าเย็นเย็นมาใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับสำหรับชายอีกวันกับตันนพลครับพี่น้อง
โอเคพี่น้องครับบอกกันคลิปหน้านะครับ เจอกันที่นวนครนะครับเอ้ย
ไม่ว่าจะไหนบ่ได้ไปน้ำป่วย
อำเภออุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เอ้ยนวนครรถ
อยู่
แล้ว
อยุธยานะครับ
รถรถ
ปีกปีก
วันที่หนึ่งตัววันที่หนึ่งนวนคร
ในจังไป
เอาให้อะไรแน่ให้อะไรแน่
นวนครล่าสุด รถลุสวัสดิ์ครับ
สามต่อสี่ต่ออีปี
สวัสดีครับ
ต่อจะปีบัว
เอามาทำอะไรครับอยู่เนี่ย
มาเก็บแคนครับ
มามาตรงไหนรถตรงนี้ครับ
ฮะ มาเก็บขุมทรัพย์ เมื่อวาน
เก็บอะไรครับ
เมื่อวานจบไปที่สิบเก้าคลิป
เออเอารถเอาลูกเลย เอาที่สบายใจลูก หันหลังพานอนเลยเด้อ
นอนอยู่วันนี้
ไม่ให้นอนเนี่ย
นอนนะนอนโอ้ยไฟมาไปนอ้น
โอ ยบนนอนดิสิบเก้าคลิปนอนเนี่ย
มัน มันสิมีช่วงหนึ่งที่ผมเสียไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นคือผมหลับนะครับพี่น้องครับแล้วก็ตื่น
ชั่วโมงเดียวนึงนะ
แมน เอาเราก็ได้นอนในรถแล้วเนาะ
โอ้ยพักผ่อนหน่อยเด้อลูกเอ้ย
วันนี้ก็นอนยาว นอน
พักผ่อนหน่อยนะลูกนะพักผ่อน
พี่ติ๋มเดินทางปลอดภัยครับเจอกันครับ เดินทางปลอดภัยครับ
โอ้ยแหล่คือเก่าอยู่
ว่าพี่วัดหน้าตาแล้วคือดาราอย่างคนหนึ่งนั่นแล้วแล้วเป็นที่ว่าเราแสดงเป็นปูโสมของซับเลยไหม
มาล่ำตลกกันเราล่ำตลกมัน
อุ้ย
ไอ้คือ
หนักกว่าผมอีกเดียว
มันแน่อ่ะ โอ้ยอันนี้ยังเหมือนไปเลยแบบนี้
ผมเปลี่ยนใจแล้วพี่วัดต้องซื้อแว่นตาดาวมาให้ผม
ลบหรือว่าบวกเลยนี่
แว่นตาเป็นดาวเด้อ
เด้ศูนย์จุดเจ็ด นี่ไง นักรีวิวมาแล้ว รีวิวหรือยังวันนี้
ต้องหน้านิ่ง
ยังค่ะกำลัง
เรารีวิวแต่วาดแล้ว
เอายังเหลือตอนเช้าไง
พี่ชอบพี่ชอบนะ
คลิปเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อยากทำมากเลย
อันนี้ครับมันมาใส่อันของอีหยังก่อน
<laughs> ลองดูค่ะ
ต้องต้องยก
แต่
ว่าเอา
ตัวเอกตัวเอกตัวเอกมันคือบีแซมเด้
กลัวหัวหัวตัวเอง
เหมยตูบ่
ตัวตัว
ก่อนช่าง
ตัวห้า
ฮะเอกใส่เหมยตูมาก่อนจะเอาลูกมาใส่อันอื่นเนี่ย
อะไรคือ
ของของผู้ใดของพี่ลาบอก
หมายถึงหยังเนี่ย
อันนี้ของผมตั้งแต่ไอ้
ปั๊มให้ปะ
ป้าไผ่บุญเด้เนี่ยตั้งแต่พ่อสอพระเจ้าเช้าหำ
เห็นไหมมันใสนะเห็นไหม
ตั้งแต่ซื้อมาใหม่
ได้ไปแล้วไม่ได้จะไม่ได้ไปซื้อเครื่องไหม
อุ้ยอุ้ยอย่าว่าซื้อใหม่ต่อ
ได้อยู่
ได้นี่นี่เวลามันก็ดีขึ้นนะ
มันก็ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ตอนแรกมันดำเลยบ่
แต่ทำไม
เนี่ย
ดู
มันดีขึ้นอยู่
คือต้องดูนี่ต้องดู
เอาเทียบเทียบกับของผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ